อ่อนกว่ากับเขา
มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย จะเป็นตัวอีหยังมึง มึงเอาเด้อครับเด้อ สิว่าแม่นกบกะบ่แม่น แม่นตัวอีหยังวะ มันไม่ใช่กบหรือมันตัวอะไรนี่ชู
มันโตกว่าเขียดแต่มันเล็กกว่ากบ
เขาเรียกตัวอะไรนะผมไม่รู้
นี่ครับพี่น้อง โอ้ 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 เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นครับ พี่น้องว่ามันตัวอีหยังนี่ มันแล่นเข้ามานี่ เพราะว่าฝนตกนะครับ ผู้ใดฮู้ก็ซอยคอมเมนต์มาบอกกันเด้อนี่ กันน้องมันว่าบ่แม่นกบ บ่แม่นเขียดพะนะว่า แต่ก็บ่แม่นกง บ่แม่นฉิงคากพะนะว่า มันโตอีหยังนั่น มันโตอีหยังอะครับ ผู้ใดฮู้ก็มาบอกกันเพียงนี่
เสียงโก มาเร็ว
เห็นบ่ครับพี่น้อง ไฟชัดเจนเลยนี่
แมว
อุ้ย ลายมันก็เป็นลายแบบนั้นวะ เฮ้ย มันตัวอะไรน่าเกลียดจังนะ
เออ
เออ ชู
จะเขียดก็ไม่เขียด จะกบก็ไม่กบ
อุ้ย ลายเหมือนงูเลยวะนะ ลายเหมือนงูเลยพี่น้องเอ้ย
เหมือนคล้ายๆ กบภูเขา
เขาเรียกกบอะไรน้อง
แต่เขาเรียกอะไรไม่รู้ ไอ้
มันมีพิษไหม
ไม่ ไม่ เขากินอยู่
โอ้ ยังจะกินอยู่เลยนะ พี่ไม่กล้ากินอะแบบนี้
มันเหมือนกบภูเขาอะ
เหรอ
ครับ
ใช่ว่ามันกบภูเขา พวกภูเขามันมีลักษณะไงเนาะ
กบภูเขา เนื้อมันแน่นนะ อร่อย อร่อยกว่ากบนาอีก
อ๋อเหรอ พี่น้องเอ้ย ผมย่านมันกระโดดใส่ผม มันโตอีหยังเนาะนี่เนาะพี่น้อง มีผู้ใดฮู้บ่ครับ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อนี่ เดี๋ยวทุก ว้าย ว้าย ว้าย
เหี้ยมึง กูตกใจหมด
ตกใจกู
จับไปก่อน
ไม่ ไม่ มันจะกระโดดใส่กูเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ ย่านครับพี่น้อง
ดูคล้ายๆ กับตะปาดนะ
เออ
จะเขียดก็ไม่ใช่ โอ้ย จะกบก็ไม่ใช่
โอ้ย แตวแตกเลย โตอย่างน้อนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับผม โอเคครับผม
ไปนอนกับกูไหมวะ